นี่ครับเครื่องให้อาหารปลาแบบใหม่ของเรา
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นไป
ยิงอาหารได้โคตรไกลเลย <laughs> เป็นไงนี่โอ้โหยิงมันเป็นกลเลยทองฤทธิ์ โคตรสุดอะ <laughs> ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องให้อาหารปลานะครับใช้ได้ทุกปลาเลยนะครับที่เป็นบ่อเนาะนะครับตัวนี้ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็น อาหารเครื่องให้อาหารปลาแบบ จานหมุนนะครับก็คือเขาสามารถที่จะดีดอาหารออกไปได้เนี่ยไกลมากๆแล้วก็ดีดได้แบบทั่วทั้งบ่อนะครับตรงนี้จะเป็นระบบ Solar Cell ด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องต่อสายเลยนะครับนี่โหสะดวกมาก นะครับตัวเครื่องวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเรียกได้ว่าดูดีมากๆนะครับ ตัวนี้ขนาดนะครับสามารถใส่อาหารได้ประมาณ8กิโลนะครับแล้วก็ช่องทางที่อาหารออกจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับตัวนี้เคลมมาว่า สามารถยิงอาหารได้ไกลถึง 2.5 เมตรนะครับทำไมถึงต้องใช้เครื่องให้อาหารปลาหลักหมื่นนะครับมาดูกัน ถ้า อย่างตัวนี้ที่ หลายๆบ้านอาจจะมีนะครับ ก็คือเป็นตัวปกติที่เป็นแกนหมุนธรรมดาเขาก็จะเอาอาหาร ลำเลียงออกมาแล้วก็หย่อนลงไป นะครับที่บ่อ นะฮะ มือ ดูผิวน้ำเพื่อน พออาหารมันลงไปที่บ่อเนี่ยมันก็จะไปกระจุกอยู่จุดเดียวนะครับเวลาปลามากินเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ปลาเนี่ยเกิด อุบัติเหตุได้นะครับในเรื่องของการเวลาเขาแย่งกันกินเขาชนกันนะครับแต่ว่าอย่างตัวเนี้ยเวลาเขาให้อาหารเนี่ยเขาจะยิงออกไปนะครับ เป็น มุมที่ กว้างพอสมควรนะครับแล้วก็ปลาเนี่ยจะไม่ใช่อาหารปลาเนี่ยก็จะตกกระจายอยู่นะครับในบ่อแล้วก็ปลาสามารถแยกกันขึ้นกินได้ตามสบายเลยนะครับตรงนี้ก็จะช่วยลดในเรื่องของอาการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งก็มีให้เห็นกันบ่อยๆนะครับตัวนี้ดีมากๆเดี๋ยวผมจะลอง เทสให้ดูนะครับ นี่นะครับภายในที่เราเห็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกลียวส่งอาหารไปที่จานหมุนเนาะตรงนี้ก็คือใส่อาหารเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ตัว control นะครับของเครื่องให้อาหารตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยพอเราได้เครื่องมาแล้วเนี่ยตอนนี้ผมจะใช้เป็นการเสียบปลั๊กไว้ไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เอาไปตากแดดนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะกดที่ปุ่ม on off นะครับค้างไว้จนได้ยินเสียงติ๊ดแล้วก็หน้าจอจะขึ้นอย่างนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยว
ก็คือ
ทำให้ทุกคนดูก่อน
เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องตั้งเวลาก่อนนะครับ
คู่มือมันจะมีคู่มือบอก
ใช่จะมีคู่มือบอกตรงนี้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วกดที่ time กดที่ time แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะปรับเวลาได้ตอนนี้กี่โมงอะ 16:24 เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ขยับไปที่นาทีนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็
16:25 สิ
เซตไปเลย25แล้ว
ดูที่วิวกี่โมง
โอเคนะครับตอนนี้เวลาเราได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราตั้งเวลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะตั้งในเรื่องของ เวลาของการให้อาหารนะครับเราจะไปกดที่ปุ่มเซตนะครับ มันจะตั้งได้ทั้งหมด12ครั้งนะครับสำหรับเครื่องให้อาหารตัวนี้นะครับเรากดเซตทีนี้ตรงนี้จะขึ้นเป็นอันนี้คือโหมด ไม่ใช่สิการให้อาหารครั้งแรกของเราจะตั้งกี่โมงนะครับเราก็จะเลื่อนไปที่ ตัวข้างบนนะครับเป็นชั่วโมงนะครับตรงนี้ปรับได้24ชั่วโมงนะครับ เราจะให้มื้อแรกกันที่7โมงเช้านะครับ กดเซตอีกทีหนึ่งข้างหลังจะเป็นนาทีนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างอันนี้จะเลือกได้ 1-4 นาทีนะครับของการให้อาหารผมคิดว่านะ ใช่แหละตรงนี้ <coughs> เราจะให้มันทำงานกี่นาที จะให้มันทำงานนานแค่ไหนนะครับสำหรับบรรทัดข้างล่างตรงนี้ผมจะไม่ได้ใช้โอ้ยกดผิดตรงนี้ผมจะไม่ได้ใช้ ไปถึงแบบ
เป็นนาที
จะใช้แค่เป็นวินะครับ ตรงนี้โหมด7โมงนะครับ แล้วก็ข้างล่างเรามาที่วินาทีกันเลยก็เอาสักประมาณ
5 วิ 10วิ
5 วิไหม
10 วิ
โอเคประมาณนี้ครับเรากดเซตต่อไปได้เลยตอนนี้ก็จะไปขึ้นที่ P2 แล้ว P2 ตอนนี้เราจะเลือกเวลาเป็นสักกี่โมงดีทรงฤทธิ์
เมื่อกี้7ใช่ไหมอันนี้เป็นสัก10 โมงนะ
7 9โมงแล้วกัน2 ชั่วโมงโอเคเซตต่อไปนะครับ
9 โมง
อันนี้ก็ตั้งไว้ที่5วิเหมือนกัน
ต่อไปเป็น 11 โมง
นะครับ ต่อไป11โมงนะครับ P3 แล้ว เราก็ตั้งเวลาไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงครึ่งนะครับ โหมดที่กำลังจะทำงานต่อไปก็คือโหมด P6 ก็คือมื้อที่6นะครับตอน5โมงเย็นเนาะอีกประมาณ25นาทีเขาจะทำงานนะครับมาดูในส่วนของปุ่มอื่นกันบ้างนะครับปุ่มนี้ที่เขียนว่า this แล้วก็มีขีดเส้นใต้ MT เนี่ยอันนี้จะเป็นตัว manual นะครับ เวลาเรากดนะครับเครื่องก็จะทำงานแบบ manual นี่นะครับตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวหมุนอันนี้เขาก็จะ ดันอาหารนะครับเข้าไปที่จานหมุนที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้หันไปดู
ด้านหน้านี้
พาลงไปดูเลย เห็นไหม
โอเค นี่ไง
นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้ก็คือเป็นตัวหมุนของมันเนาะ โอเค นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมาดูที่หน้าจอนะครับเขาก็จะมีบอกระยะเวลาที่เราเปิดเนี่ยตอนนี้เราเปิดไปประมาณ1นาทีกว่าแล้วนะครับถ้าเราจะปิดโหมดแมนนวลก็กดตัวนี้ นะครับนี่เครื่องมันก็จะหยุดการทำงานลงนะครับ ประมาณนี้โหเสียงดังอยู่นะ
ดังดัง
แต่อันนี้เราอยู่ในห้องนะถ้ามันไปอยู่ริมบ่อก็คงไม่เท่าไหร่
ใช่
นะครับโอเควัสดุก็ถือว่าแข็งแรงดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาปิดอ่ะจะไม่ได้เป็น soft touch นะครับก็ต้องค่อยๆปิดลงมาอย่างนี้ นะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรา
ว่าแบบ ไม่เสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้นะ
ใช่ใช่ใช้เป็น
มี Solar Cell
Solar Cell ได้ไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยก็ได้แต่ว่าในขั้นตอนแรกเนี่ยคือเขาจะให้เราทำการเสียบปลั๊กเพื่อชาร์จไฟไว้ก่อนนะครับแล้วก็เจ้าเครื่องตัวนี้สามารถยิงอาหารได้ไกลสุดที่2.50
ดี
เมตรนะครับ
ไกลมาก
โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ข้างบ่อกันว่าเราจะเอาไปตั้งตรงไหนนะครับ เดินมาข้างหน้าหน่อย อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับว่าเวลาเขายิงออกเนี่ยมันเป็นไง
ดูออกให้ดู ไม่ได้กด
ต้องมีอะไรพิษ โอเค นี่ครับเวลาเขายิงเนี่ย นี่นะฮะดู โอ้ ยิงออกมาแบบไกลมากๆนะครับ ปลาได้กินกันทั้งบ่อแน่นอน ไกลสุดเนี่ยก็คือยิงออกมาเนี่ยเกือบจะถึงบากิเลยนะครับ
ไม่เดี๋ยวแม่งกระเด็นออกไปข้างนอกด้วยนะ
เครื่องให้อาหารปลานะครับตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ Coke Koi Club นะครับราคาเครื่องละ 15,000 บาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับก็สามารถหาไปใช้กันได้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง item นะครับที่ควรมีติดบ่อนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับไม่ใช่แค่เพียงว่าดีไซน์สวยงามนะครับข้างบนเป็น Solar Cell ประหยัดไฟอีกต่างหากนะครับสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็รีวิวเครื่องให้อาหารตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปหน้าจะรีวิวผลิตภัณฑ์อะไรนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ